สวัสดีพี่น้องมาทำกับข้าวกินกัน นี่ผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งจะใช้ล้าง ล้างเป็นยอดๆแล้วก็เอามาหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้หมักน้ำเกลือไว้เพื่อมีอะไรติดๆได้ออกเนี่ย เดี๋ยวมาเอาน้ำเกลือออก นี่กากหมูพี่น้อง ถุงนี้ห้าสิบบาทจะใช้ซื้อมานะไม่ได้เจียวเองนะ นี่น้ำพริกผัดเผ็ด เดี๋ยวมาผัดเผ็ดกากหมู ผักบุ้งกันพี่น้อง กินกับข้าวโบราณวันนี้ผัดเผ็ด กากหมู ผัดเผ็ดกากหมูใส่ ผักบุ้งผัดเผ็ดผักบุ้งใส่กากหมู อ่ะใส่นี่ น้ำพริกผัดเผ็ดกะปิแล้วก็น้ำตาลปี๊บ จะใช้ผสมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ไปเลย พี่น้องเอ้ยบ้านตาชัยอ่ะฝนตกตั้งแต่วานเพิ่งจะหยุดไปสักพักนึงเนี่ย เมื่อคืนตกหนักมาเช้าเนี่ยปล่อยปล่อยทั้งวันเลยพี่น้อง ผัดพริกให้หอมเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โหพายุเข้าอ่ะสิอย่างเงี้ย ตกทั้งวันเฮ้ยตกเมื่อคืนตกทั้งคืนหนักเลยแหละ เริ่มเช้ามาปล่อยปล่อยปล่อยเนี่ยเพิ่งจะหยุดไปเนี่ย เดี๋ยวผัดเอพริกหอมเลยพี่น้อง โอ้ยพริกแกงหอมมากเลยพี่น้องเลย มาปรุงรสเลย เมื่อกี้ใส่น้ำตาลปี๊บไปหน่อยแล้ว นี่ใส่น้ำตาลทรายไปอีกพี่น้องผัดกากหมู ต้องหวานหวานนิดนึง นี่ รสดี ผงชูรสสักสองช้อนพี่น้องเลย ซีอิ๊วขาว แทนน้ำปลาไปน้อง ซอสปรุงรส นิดหน่อย น้ำมันหอย ปรุงรสพริกแกงให้ได้ที่เลย โอ้โหหอมมากพี่น้องเลย นี่ นัวเลย ใบมะกรูดกับลูกโดด ใส่ไปเลย นี่พี่น้องดูดิ มันนัวมันนัว ผักบุ้ง บีบๆซะหน่อยพี่น้อง หั่นแล้วบีบๆซะหน่อยให้น้ำแกงให้พริกมันเข้าไป นิ่มๆ วันนี้มากิน กับข้าวโบราณกันพี่น้องผัดพริกกากหมู ใส่ ผักบุ้งผักพริกผักบุ้งใส่กากหมู ไปเดี๋ยวผัดให้ผักบุ้งนิ่มๆแล้วหน่อย โอ้ผักบุ้งตาชัยนิ่มดีจังเลยพี่น้อง แต่ชัยชอบนะแต่ชัยชอบผักบุ้งนิ่มๆเงี้ยมาไม่ต้องชิมแต่ชัยเชื่อ นี่กากหมู ใส่หมดไปเลยบี้สักหน่อยพี่น้อง ชิ้นมันใหญ่ เนี่ยห้าสิบบาทพี่น้อง ไม่ต้องไปเจียวเอง ชิ้นมันใหญ่บี้ๆไปสักหน่อย ผัดกากหมู ผัดเผ็ดผักบุ้งใส่กากหมู อืมเห็นไหมโอ้โห อืม กากหมูยังกรอบอยู่พี่น้อง โอ้ย หอมฝุ่นเลยพี่น้องมาปิดไฟ โอ้โหได้เลยได้เลยได้เลย ผัดพริกกากหมู ใส่ผักบุ้งผัดพริกผักบุ้งใส่กากหมูนี่พี่น้องเป็นไง อืมแต่ใช้ถึงเลือกใช้กระทะใหญ่มาผัดไง อืมกากหมูยังกรอบๆอยู่เลยพี่น้อง เซ็ตเซ็ตเซ็ต กับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวดพี่น้องผัดผักบุ้งใส่กากหมู นี่เป็นไงน่ากินไหมพี่น้องโอ้โหอร่อยแซ่บ รสชาติจัดจ้าน นี่พี่น้องกากหมูยังกรอบๆอยู่เลยเนี่ย เป็นไงน่ากินไหมกับข้าวง่ายๆตาชัยมีหนวดกินกับข้าวโบราณกันพี่น้องวันนี้ ผัดพริกผักบุ้งใส่กากหมูรสชาติจัดจ้าน กากหมูยังกรอบๆอยู่เลยพี่น้องต้องปรุงรสให้ ได้ที่ก่อนนะแล้วก็ใส่ผักบุ้งไปผัดให้ได้ที่เลยค่อยใส่กากหมูลงไปผัดทีหลัง ถ้าเอากากหมูไปผัดก่อนนะกากหมูจะนิ่มหมดเลยนี่กากหมูยังกรอบอยู่พี่น้อง เนี่ยวันนี้ง่ายๆพี่น้องกับข้าวง่ายๆจะใช้ไม่หนวดผัดพริกผักบุ้งใส่กากหมูรสชาติ จัดจ้านขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยนะขอบพระคุณมากขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้องสวัสดีครับ